ก็ไม่รู้แล้วครับก็แล้วแต่ศาลศาลรัฐธรรมนูญ นะเออวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินตอนบ่าย ก็ดูว่าไพบูลย์จะหลุดจากความเป็นสสไหมอ้าวพี่น้อง อ่าคิดว่าไพบูลย์หลุดไหมล่ะอืมนะครับคิดว่าหลุดไหม พี่น้องคิดว่าไพอ่าไพบูลย์รอดไหม นะครับแต่ที่ผ่านมาสิระก็รอดไปแล้วนะ อ่าส่วนไพบูลย์จะรอดไหมล่ะ เออนะครับ เราก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอด นะ ไพบูลย์นี่ก็เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแต่ผมจำไม่ผิด ก็เป็นฝ่ายกฎหมายเลยรู้กฎหมายเป็นอย่างดี นะคิดว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะให้ไพบูลย์รอดไหมก็หลายๆคนก็บอกว่าไพบูลย์ก็น่าจะรอด นะ นะภาพเป็นขาวดำก็แก้ไม่ได้ครับไม่รู้จะทำยังไง นะครับพยายามแก้แล้วแต่แก้ไม่ได้นะ นะหมดปัญญาอาจจะเกี่ยวกับความโง่ของผมก็ได้นะ นะครับเอกฉันท์บางคนบอกรอดเอกฉันท์ นะครับเอ่อ นะรอดเอาขี้หมากองเดียวก็แล้วแต่นะครับก็แสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพ อ่ามีคนขอเบอร์ ทนายคลายทุกข์อยู่ที่หน้าเพจครับไปดูครับ หน้าเพจปักหมุดไว้ครับมีเบอร์ อ่าทนายคลายทุกข์นะ เอ่อประเทศไทย จะรอรับบริจาคอย่างเดียวหรือไงครับอ่ารถไฟเอาว่ากันไป อยากเห็นอาจารย์ร้องเพลงร้องเป็นไม่ไม่ไม่นั่นครับ นะครับ อยู่ยาวๆนะครับลุงตู่อ๋อมีคนก็มาเชียร์นะตามสบายนะครับเอาตามสบายครับแต่อย่าไปด่าชาวบ้านครับเอาแบบสบายๆนะ ใครเชียร์ใครแช่งเอาแบบเอาแบบสบาย คุยกันแบบสุภาพ นะเอ่อพลังประชารัฐคนเก่งๆก็มี นะคนดีก็มี เออนะเอ่อผู้กองธรรมนัสเนี่ยคนดีของพรรคลุงป้อมคนดีของพรรค นะอย่าบอกนะว่าผมเป็นใครจุกรู้ ผมต้องต้องต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชน นะนะครับ คือคืออย่างนี้การลงพื้นที่เนี่ยการช่วยเหลือประชาชน เป็นเรื่องที่ดี ดีกว่าบางคนด่าเขาอย่างเดียวแต่ไม่แต่ไม่ได้ลงพื้นที่ การลงพื้นที่ก็ต้องมีการสร้างภาพก็เป็นเรื่องธรรมดา ทุกพรรคครับ แต่ทุกพรรคตอนนี้ก็หาเสียงกันนะ นะครับหากันหนักเลยนะครับนะครับอันนี้ก็เรื่องการบ้านการเมือง นะครับอืมรอดแน่ๆ นะใครๆก็บอกว่าไพบูลย์รอดแน่ๆนะก็ก็ดูครับว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไพบูลย์จะรอดไหม นะเออนะครับ นะครับรอดไม่รอดก็เดี๋ยวก็แล้วแต่ศาลผมคงไม่มีความเห็นไปชี้นำศาลไม่ได้ก็แล้วแต่ เออบางคนก็ทำนายว่าแต่ส่วนใหญ่ก็บอกรอด นะครับนะเออนะครับก็ว่ากันไป เอ่อภาพขาวดำดูเก๋ไปแบบหนึ่งอ๋อครับขอบคุณครับอืมทุกคนบอกว่ารอดนะแชร์แล้วครับจากสงขลา เออว่ากันไป นะ นะดูกันต่อไปนะครับ อ่าอันนี้คือเรื่องแรกนะครับเรื่องการบ้านการเมืองตอนนี้เขาเชียร์กันว่าเห็นผลโพลบอกว่าจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เหมาะสมที่จะเป็นนายกมากที่สุดพี่น้องคิดอย่างไร นะผลสำรวจนะ มีจุรินทร์กับ พลเอกประยุทธ์สองคนนี่เหมาะเป็นนายกอ่าพี่น้องคิดอย่างไร บางคนก็บอกว่าเอ้ยผมจะเอาพิธาครับก้าวไกล บางคนจะเอาเสรีพิสุทธิ์บางคนจะเอาอนุทิน พี่น้องคิดว่าอยากเลือกใครนะพิธาหัวหน้าก้าวไกลจุรินทร์หัวหน้าประชาธิปัตย์ประยุทธ์หัวหน้าพลังอาทีมอาพลังประชารัฐ นะครับหรือจะเอาเสรีพิสุทธิ์หรือจะเอาอนุทินเอาใครครับ จะเลือกใครเป็นนายกครับ เอออยากได้ใครครับเนี่ยนั่นนะ นะครับจะเอาคุณจุรินทร์ไหม หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นนายกตอนนี้โผล่มาเลยครับแหมเบอร์หนึ่งเลยคุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ นะตอนนี้แก้ปัญหาของแพงได้ไหมคุณจุรินทร์ อ่าของยังแพงอยู่ไหม นะครับก็ว่ากันไป บางคนบอกอ่าจุรินทร์เป็นคนดีครับอ่านะครับบางคนเอาคุณพิธาครับ บางคนบอกเลือกไปก็เท่านั้น บางคนบอกเอาประยุทธ์ครับเอ้ามีคนเอาประยุทธ์เลยนะทำไปเล่นไปนะ แสดงว่าประยุทธ์เนี่ยก็ต้องมีของดีนะเนี่ยนะอ่าเอาจุรินทร์ก็มีเอาบางคนเอาเต้พระรามเจ็ดเป็นนายกนะเอาพิธาโอ้พิธาเยอะนะเนี่ยนะ แสดงว่า เอฟ ซี ผมนี่ชอบพิธาพิธาก็พรรคก้าวไกลเป็นคนรุ่นใหม่ นะเป็นคนรุ่นใหม่ นะอยากให้โอกาสพรรคก้าวไกลก็เลือกพิธาอยากอ่าให้โอกาสประชาธิปัตย์ก็เลือกจุรินทร์ นะครับอ่านะครับหรือจะอยากจะให้ประยุทธ์เพราะว่าผลงานดีเจ็ดปีนี้ผลงานเยี่ยม เลือกประยุทธ์เป็นนายกต่อไป นะ อืม นะครับ ธนาธรธนาธรเป็นไม่ได้นะธนาธรเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีอุดมการณ์เป็นคนเก่ง นะครับแต่ว่าเขาเขาเขาตัดสิทธิ์แล้วไม่สามารถเป็นนายกได้ ถ้าใครเชียร์ธนาธรก็ต้องไปเชียร์ก้าวไกลนะครับ นะสวสองร้อยห้าสิบเอ่อทำไมไม่อะไรเขาเรียกอะไร ไม่โดนยุบเสียทียุบไม่ได้หรอกเขามีอำนาจโอเคโอเค นะครับเอ่อพอดี ท่านอดีตสสเพื่อไทยคุณสลินทิพย์ โดนคุณชนสวัสดิ์อัศวเหมฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทเรื่องการไปร้องเรียนที่กกต วันนี้ศาลอุทธรณ์ นะครับพิพากษายกฟ้องผมเป็นทนายความให้ อดีตสสเพื่อไทยคุณสลินทิพย์หรือคุณเล็ก นะตะกี้ก็ นะทนายความโทรมาว่าคดีชนะก็ดีใจ นะครับเพราะว่าการไป ร้องเรียนที่กกตเนี่ย นะครับมันเป็นการใช้สิทธิ์โดยสุจริต ก็ไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตเลือกตั้งที่จังหวัดสมุทรปราการ นะครับนะนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปมีข้อความไปพาดพิงของคุณชนสวัสดิ์คุณชนสวัสดิ์ก็เลยฟ้อง นะครับตะกี้ล่าสุดศาลอุทธรณ์ยกฟ้อง นะครับคดีนี้ก็เป็นคดีที่น่าสนใจเพราะผมก็ไปช่วยคุณสลินทิพย์เพราะผมกับสลินทิพย์นี่เป็นเป็นเพื่อนกัน นะเป็นอดีตสสเพื่อไทยสามสมัย นะครับนะอันนี้ก็ก็ก็ยินดีกับสลินทิพย์ด้วยเล็กอืมก็เหมือนน้องผมคนนึงนะครับ นะเหมือนน้องนะฮะก็เป็นเป็น ก็ดีใจศาลตอนตัดสินนะคุณชนสวัสดิ์ฟ้องแล้วก็ แล้วก็คุณประเสริฐ ก็เป็นอดีตสสเพื่อไทยจำเลยที่หนึ่งคนที่สองสลินทิพย์อดีตสสเพื่อไทยก็ยกฟ้องทั้งคู่ คุณสลินทิพย์ก็ ศาลชั้นต้นรอการลงโทษแต่ไม่ได้อุทธรณ์แต่คุณประเสริฐอุทธรณ์คนเดียวแต่เป็นเหตุลักษณะคดีพอยกฟ้องคุณประเสริฐก็ยกฟ้องคุณสลินทิพย์ทั้งที่ไม่ได้อุทธรณ์เลย นะครับ ก็ยกฟ้องไปเพราะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าการไปร้องเรียน นะครับนะกกตเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตเลือกตั้งเนี่ยถือเป็นการใช้สิทธิ์โดยสุจริต นะไม่ผิดฐานหมิ่นประมาทอันนี้ก็รอดไปก็ดีใจกับ เล็กสลินทิพย์อดีตสสเพื่อไทยสามสมัย ก็เป็นเพื่อนผมนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีหมิ่นประมาทเนี่ยถ้าเรารู้จัก ต่อสู้คดีนะมันก็ส่วนใหญ่ก็ศาลยกฟ้อง นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังไหมฮะ อืม อ่ะ นะครับเอ่อจบไปแล้วนะครับ นะครับนะครับก็เป็นเรื่องคดีหมิ่นประมาทไปที่ข่าวด่วนมาเมื่อกี้เองที่ศาลสมุทรปราการตัดสินนะ คำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง นะครับอืม นะนะครับเอ่อนะครับ อ้าว มีอะไรที่น่าสนใจวันนี้นะครับ วันนี้ก็ฉุกละหุกกันหน่อยละ อ่านะครับ เอ่อนะครับ นะครับมีอะไรกันบ้างครับนะครับ นะเออ นะครับนี่จัดมากี่นาทีแล้ว นี่เก้าโมงกับ สี่สิบนะ วันนี้ก็สบายๆมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ อืม อืม นะดูคลิปดังลูกเทวดาตะคอกใส่แม่ลั่นรถตู้เหตุไม่ซื้อรถให้ดูนะความก้าวร้าวของเด็กบางคน นะวันนี้ดูไหมดูจากเพจอีจันนะ นะลูกเทวดาตะคอกใส่แม่ลั่นรถตู้เหตุเพราะแม่ไม่ซื้อรถให้นะดูนะเนี่ยก้าวร้าว เราอย่าไปส่งเสริมนะ นะใครที่เป็นผู้ผู้ปกครองทั้งหลายอย่าไปส่งเสริมการใช้ความรุนแรง นะครับเนี่ยดูเลยครับเนี่ยลูกก้าวร้าวเนี่ยตะคอกใส่แม่ลั่นรถตู้เพราะไม่ซื้อรถให้ดู เนี่ยพฤติกรรมแบบนี้เป็นไงดูดิ และสมัยนี้เด็กวัยรุ่นติดยงติดยาเยอะแยะ นะอันนี้ก็ฝากไว้ อืม คดีลงสีไปถึงไหนครับอ๋อรอตัดสินครับเดือนพฤศจิกาครับเมื่อวานนี้ไปคดีลงสีที่อยุธยา นะครับอืมมีอะไรที่ อืมน่าสนใจบ้างนะครับอืม อืม อืมนะครับมีอะไรบ้างครับ อืม นี่อะไรครับเนี่ยข่าวด่วนมาเรื่องเล่าเช้านี้เมื่อกลางดึกเกิดเหตุยิงกันคนร้ายขับรถเก๋งประกบยิงรถกระบะที่ขับมาบนถนนสุวรรณสอนอ่าสามสิบสามปราจีนบุรีโอ้โหน่ากลัวเนี่ย พ่อแม่ลูกร้องขอชีวิตรอดตายเนี่ยดูใช้ความรุนแรงกันดูเลย เนี่ยคุณดูเนี่ยมีแต่ความรุนแรงนะเพราะฉะนั้นอย่าไปส่งเสริมครับ แทงมาเลยฆ่ามัน สะใจสมควรตายโอ้โหมัน อย่าเป็นคนโรคจิตกันมากนะเนี่ยดูวันๆนี่มีแต่ยิงกันนะครับ ใครปาดหน้าใครประกบมายิงกันนะครับเนี่ยข่าวเนี่ยดูนะดูมันน่ากลัวนะ นะเนี่ยมันคนสมัยนี้มันโรคจิต บิ๊กเกียนนำเสนอข่าว ยศแค่ผู้กำกับทำตัวเป็นยาฆ่าแมลงอ๋อนี่บิ๊กเกียงนะ ก็หมายความว่าเป็นผู้กำกับคนหนึ่ง ควงสาวไปตรวจงาน นะอ่าควงสาวไปตรวจงานในเวลาราชการให้ลูกน้องจ่ายเงิน นะครับไปกินข้าวไปอะไรจ่ายเงินแล้วยังอมเงินอบรมอีก นะครับนี่บิ๊กเกียนเขานำมานำเสนอนะ นะครับ นะก็ฝาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปตรวจสอบนะครับเพจเพจบิ๊กเกียนเขาบอกเนี่ย นะ เออนะ